สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เฮาก็จะไปตามลาวพัฒนาเนาะค่ะ วันนี้ลาวพัฒนา แก้มือเนาะค่ะเนาะ มาดาม จริงๆ แล้วเลขมาดามเนาะค่ะ ถุงเงินพารวยลงบ่ทัน เพิ่นให้มา แต่ว่าถุงเงินพารวยอะลงไปก่อนหน้านั้นเนาะค่ะ เพิ่นลงไปแค่บ่กี่วินาทีเนาะค่ะ เพิ่นส่งมาบอกว่า ให้ฟัน 5 ล่าง เพราะว่าเพิ่นตามสูตรเพิ่นคำนวณมาย้อนหลังเนาะค่ะ เลขล่างเพิ่นเข้าดีมาก แต่ว่าลงบ่ทันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้ 5 ล่างออกเนาะค่ะ ออกที่ 5 ออกที่ 4569 เนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาออก 4569 ออก 4569 เนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมานะคะ เลขเพิ่นกะได้มา 5 เนาะค่ะ แต่ว่าลงบ่ทันเนาะค่ะเนาะ งวดนี้มาแล้วเด้อค่ะ ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ 27 กันยา 67 วันนี้เพิ่นได้มาเนาะค่ะเนาะ คือเก่าเพิ่นจับคู่ให้แล้วเนาะค่ะ เลขวินก็จะมี 0 มี 2 มี 0 มี 2 มี 3 มี 5 มี 7 เลขวินเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เลขวินนะคะ ของมาดามนะคะ ของมาดาม วันนี้มาดามจับคู่ให้เลยนะคะ มาดามเน้นฟันตัวเดียวเลย มาดามเน้นฟันตัวเดียว เน้นล่างเด้อค่ะเด้อ เน้นล่าง ผู้ใดมักรูดเนาะค่ะ หาตัวเลขหลักแม่นๆ มาจับเลยเด้อค่ะ วิ่งรูด วิ่งรูดล่าง ถ้าผู้ใดมักเด้อ ถ้าใครชอบวิ่งรูดล่างนะคะ ลาวพัฒนามันเป็นแนวทางที่ดักยากเนาะค่ะ บอกได้เลยว่า ดักยาก คิดจะออกแบบใดก็ออกเนาะค่ะเนาะ คิดจะออกแบบใดก็ออกเนาะค่ะ ก็เลยจับทางยาก แต่ว่าเลขมาดามเนี่ย เข้าเลขวิ่งของเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ เข้าเลขวิ่งเลขวินอยู่ แต่จับคู่ไม่เข้านะคะ งวดวันพุธที่ผ่านมาจับคู่ไม่เข้า แต่เพิ่นให้เลขวิ่งมาค่ะ เพิ่นให้เลขวิ่ง 5 ถุงเงินพารวยลงบ่ทัน เพิ่นบอกเลยว่า ล่างนะคะ บอกว่าล่างนะคะ เขาบอกเลยว่า 5 ล่างแล้วมาจริงๆ คือ 45 นะคะ วันนี้มาแล้วเด้อค่ะเด้อ เน้นนะคะ ฟันที่ 0 เน้นฟันที่ 0 เด่น 0 ฟันที่ 0 และเน้นล่าง เพิ่นว่างวดนี้นะคะ วันศุกร์นี้ 27 เนี่ย ล่าง 0 ต้องมีให้เห็นแน่นอนเนาะค่ะนะ เรามาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ แนวทางลาวพัฒนา ถุงเงินพารวยกะเอามาลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทาง เข้าบ่เข้าบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะเข้าไม่เข้าไม่ว่ากันตามต่อเหมือนเดิมนะคะ ตามต่อเหมือนเดิมก็ขอบคุณมาดามเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณมาดามนะคะ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ ช่องถุงเงินพารวยลงเนาะค่ะ ผู้ใดสะดวกจดจดเด้อค่ะเด้อใครสะดวกจดจดได้เลยนะคะ แนวทางลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ 27 กันยา 67 จับคู่ให้ จับคู่ให้นะคะวันนี้มีทั้งหมด16 เอ้ย15 มี 15 คู่เด้อ จับคู่ให้ที่ 02 03 05 07 09 23 25 27 29 35 37 39 57 59 79แต่ว่าเพิ่นเน้นเนาะค่ะ เพิ่นเน้นล่างคือศูนย์เด้อ เน้นล่างคือศูนย์ เน้นล่างคือศูนย์เนาะค่ะ นอกนั้นก็ ไปที่บนได้นะคะ ก็คือเน้นล่างกันบนนะคะ เน้นที่หลักศูนย์ ผู้ใดมากระจัดผู้ใดคัดกับพาน ผู้ใดว่าหลายก็ไปหาเลข มาตัดเอาก็ได้เนาะค่ะเนาะหรือว่าเลือกก็ได้เด้อค่ะ เด้อ เอาเบิร์ดถึง15คู่ก็ได้เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมีทุนหลายเนาะ งบน้อยทุนน้อยก็จัดตัวที่เน้นไปก็ได้นะคะ งบน้อยทุนน้อยก็จัดตัวที่เน้นไป ลาวพัฒนากะ มือเว้นมือเนาะค่ะลาวพัฒนาก็จะมีวันจันทร์พุธศุกร์ ซ้อมเบิงกอนก็ได้เนาะค่ะเนาะซ้อมเบิงกอนก็ได้บ่มากะซ้อมเบิงกอน แต่ว่าถุงเงินมักอยู่เด้อค่ะกะบ่ได้ลงทุนนำเด้อค่ะ เด้อเพราะว่าเอาลงให้แล้วกะบ่อยากลงทุนนำเนาะค่ะ อยากให้ FC ได้มากกว่า เพราะว่าสังเกตเจ้าของเนาะค่ะ ถ้าลงทุนนำยามใดมันจะบ่เข้า จะบ่เข้าเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ลงทุนนำดีกว่าเนาะค่ะก็ เลยเอามานำเสนอเนาะค่ะเนาะเอามาค่ะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางเลยเนาะค่ะเนาะ มาดูตัวเลขแนวทางเลย เพิ่นเน้นที่ศูนย์เด้อค่ะ เด้อเลขมาดามนะคะ เน้นที่ศูนย์ เห็นบ่ค่ะ เห็นอยู่เนาะ ลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนา งวดวันศุกร์ที่27 กันยา 67เด้อค่ะเด้อ ของแอดมาดามนะคะ เด่นนะคะเด่น0ฟันที่0เน้นล่างคือ0ผู้ใดมากหลัก0ก็จัดหลัก0เนาะค่ะเนาะใครชอบหลัก2ก็เอาหลัก2ใครชอบหลัก3ก็ไปหลัก3ใครชอบหลัก5ก็จัดที่5ไปนะคะหรือใครชอบหลัก7ก็จัดที่7ไป แล้วแต่เฮามักเด้อค่ะผู้ใดมักหลักใดก็จัดไปเลยเด้อค่ะเด้อ เพิ่นมั่นใจว่าเลข0เนาะค่ะเพิ่นมั่นใจว่า0เป็นความเชื่อเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักกะจัดผู้ใดคัดกะผ่านเพราะว่าถุงเงินพารวยกะ เอามานำเสนอเนาะค่ะเนาะมาดามก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าจะออกตัวไหน แต่ตามสูตรมาดามว่าศูนย์มีโอกาสมานะคะสูตรเพิ่นลองคำนวณไปแล้วเนาะค่ะเพิ่นคำนวณย้อนหลัง เพิ่นว่ามีโอกาสมาแน่นอนเนาะค่ะเนาะคำนวณย้อนหลังนะคะมีโอกาสมา เอาค่ะแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ แคปแล้วเนาะค่ะเนาะแคปแล้วนะคะ เอาค่ะ ผู้ใดอยากสีเบิ้งดวงเนาะค่ะเนาะใครอยากดูดวงหรือเปิดดวงศาสตร์ตัวเลขนะคะ ID Line WLK246 นะคะเบอร์โทร 0946528893 หรือวางแนวทางตัวเลขนะคะก็เข้ามาได้ในช่องถุงเงินพารวยเด้อค่ะเด้อไผบอกไผว่าโอ้อยากได้เอาตัวเลขดีๆให้ ช่องถุงเงินพารวยลงเด้เนาะค่ะกะเอามาได้เด้อค่ะเด้อติดต่อมาได้หรือสนใจอยากดูดวงนะคะค่าครูไม่แพงนะคะค่าครู159 บาท ค่าครู159 บาทเด้อค่ะ เดี๋ยวจบคลิปนี้เนาะค่ะเนาะจบคลิปนี้ก็จะลง ตัวเลขฮานอยให้นะคะตัวเลขฮานอยของบ่าวสารคาม เดี๋ยวจะเอาลาวบ่าวสารคามมาลงเบิงบ่รู้สิลงทันบ่เนาะค่ะเนาะอาจจะถ้าลงไม่ทันก็ ให้ไปดูที่ช่องชุมชนได้นะคะของอาจารย์บ่าวสารคาม อาจจะไปลงในช่องชุมชนให้เนาะค่ะถ้าลงคลิปบ่ทันเด้อค่ะเด้อตอนนี้ก็เอาของมาดามไปก่อนนะคะ เอาค่ะจบคลิปนี้แล้วก็ขอขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องถุงเงินพารวยนะคะใครที่เห็นคลิปเราพัฒนาวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดี สิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จนะคะสวัสดีค่ะ